สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง dyume นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นกับเซตของเกาลัดและก็โสมนะครับ ในป่าไผ่นะครับ ในด่านที่ 2 นั่นเองนะครับ ซึ่งสมบัติที่ผมใช้ก็คือสมบัติอะไรอะโก่งอะแล้วก็เป็น ดอกเป็นกระถางบัวรดน้ำแล้วก็เป็นแครอทนะครับ ซึ่งสัตว์เลี้ยงก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงของตัวเกาลัดเองนะครับ ทุกคนนะ ซึ่งช่วงนี้ผมก็ไม่ได้ลงคลิปนะ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีเซตอะไรที่แปลกใหม่มาก เซตของ ช็อกโกแลตบงบงก็อาจจะลงนะ แต่ว่ามันเป็นเซตที่ทุกคนเล่นแล้ว ผมก็ต้องพยายามหาเซตใหม่ๆที่ไม่เหมือนใคร เพราะว่าเดี๋ยวมันจะซ้ำกับคนอื่นเขาเนาะ พยายามจะหาเซตที่คนอื่นเขาไม่ค่อยเล่นกันอะแล้วก็เซตที่เล่นง่ายๆเนาะทุกคนเนาะ ไม่ซับซ้อนเกินไปนะ เพราะผมก็เล่นไม่เป็นแล้วเขาอ้าง <laughs> เขาอ้างไง ซึ่งเมื่อ2วันก่อนผมก็ไม่ได้ลงคลิปเพราะว่าไม่มีเวลานะครับ ทุกคนก็เพราะว่าไป ที่ต่างจังหวัดนะทุกคน ชึบ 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 ซึ่งปลายเดือนนี้ในวันที่ 26 เนี่ยอาจก็จะมีอัปเดตใหม่นะครับทุกคนสำหรับเกม CookieRun Ovenbreak นะ ส่วน CookieRun Kingdom ก็อาจจะมีอัปเดตฮาโลวีนในเร็วๆนี้นะครับทุกคนผมน่าจะเป็นธีมฮาโลวีนนะผมว่า ซึ่งผมว่าครบรอบ 5 ปีเนี่ย มีโอกาสที่พาเฟ่จะมา เดานะ ซื้อไปเลยนะครับ ซึ่งเซตนี้คะแนนก็ไม่ได้เยอะนะ แต่ว่าสำหรับใครที่แบบว่าสามารถเล่นได้อยู่แล้วก็อยู่ที่ในแรงที่ต่ำนะ แบบมีคู่แข่งไม่ค่อยเยอะก็เบื่อเซตอื่นก็เล่นเซตนี้ได้นะครับทุกคนสำหรับเป็นเซตที่ตัวเก่าๆนะ กระลอนก็เก่ามากนะทุกคน ซึ่งปลายปีนี้คุกกี้รันต้องแบบดีมากๆ เพราะว่าปลายปีนี้มีทั้งเทศกาลฮาโลวีน ครบรอบ 5 ปีอะไรอีกอะ หลายอย่างอะ ปีใหม่ด้วยวันคริสต์มาสด้วย โอ้โห เยอะแน่นอน แล้วก็ปีหน้านะครับ มกรา ก็จะมีครบรอบ 1 ปีของเกม CookieRun Kingdom นะครับทุกคน ต้องยิ่งใหญ่ไหม ก็คาดหวังนะทุกคนนะ ชึบ อันนี้ก็พยายามกดเร็วๆนะครับทุกคนนะ กดตรงจักรยานเร็วๆตัวนี้ก็เป็นตัวที่เล่นยากอยู่นะทุกคนนะ ไปพัด2แต้มจบด่านเนี้ยมันจะน้อยนะครับทุกคน เพราะว่าด่านเนี้ยมันเยลลี่น้อยอยู่แล้ว คือ ด่านนี้มันน้อยอยู่แล้วคะแนนนะเข้าใจไหม มันไม่ได้เยอะเหมือนด่านอื่นเนาะ ชื้อ แต่เซตนี้ก็เล่นยากตรงที่มันไม่มีเครื่องยนต์นะครับทุกคน แต่ว่าก็เป็นสมบัติสายทำแต้มทั่วไปนะครับ ช่วงนี้ก็มีสมบัติ อัพใหม่นะ ไม่ใช่อัพใหม่เขาเรียกว่า buff ก็คือสมบัติกันไกลเวลานะครับทุกคนนะ ก็ buff นะ ก็สามารถใช้ได้สมบัติเก่าๆ ไม่เก่าหรอกปี ไม่เก่ามาก ก็ปีหนึ่งถือว่าเก่าแล้วมั้ง ชึบซึ่งปีที่แล้วครบรอบ4 ปีใช่ไหม เป็นธีมเกี่ยวกับเวลาเรื่องความทรงจำต่างๆเนาะแต่ว่าปีนี้ผมว่าน่าจะเป็นธีมแบบว่าคอนเสิร์ตไหม เพราะว่าพาเฟ่มีโอกาสที่จะเข้าอยู่นะทุกคนนะเพราะเห็นคนอื่นเขาพูด หลายคนนะเป็น มันน่าจะเข้าได้นะ ชึบซึ่งปีหน้าผมว่าคุกกี้ที่จะมาเนี่ย ปีต้นปกติต้นปี CookieRun จะเป็นแบบว่าธีมอะไรถ้าเป็นเมื่อก่อนเลยก็จะเป็นธีมกับเวทมนต์นะแต่ว่าปี 2021 ปีนะอัปเดตต้นปีจะเป็นเกี่ยวกับต้นไม้พันปีนะทุกคนนะเขาจะเน้นไปทางนั้นมากนะแต่ถ้าเป็นปีก่อนๆปี 2019 2018 อะไรเนี่ย 2020 พวกเนี้ยจะเป็นธีมเวทมนต์นะส่วนใหญ่นะทุกคนซึ่งปีนี้ผมว่าน่าจะกลับมานะครับทุกคนแล้วก็คุกกี้ที่เขาจะเข้าก็น่าจะเป็นคุกกี้แบบว่า อะไรคุกกี้อะไรตัวนั้นอะลาเต้เนาะของ CookieRun Kingdom นะถ้ามีโอกาสเข้ามานะทุกคนนะอันนี้คือผมจะเน้นเกี่ยวกับ CookieRun Kingdom ที่จะเข้ามานะตัวใน CookieRun Kingdom อ่ะ แต่บางตัว skill ก็อลังการเกินเนาะจบแล้วทุกคนคุยเพลินนะทุกคนนะ อ่ะก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องดีเมด้วยนะครับสวัสดีครับ